บวชให้พ่อและแม่ สามารถบวชได้ทุกเดือน กับโครงการบวชพระทุกเดือน สร้างบุญแทนคุณบิดามารดา ณ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี รุ่นที่ ห้าสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ทุกวันอาทิตย์ ที่เสา เอ็น ยี่สิบเจ็ด สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด เจ็ด สี่